สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ ก็คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ เหมือนเดิมเนาะ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายน 2568 พรุ่งนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน ก็เป็นแนวทางวันแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ พรุ่งนี้ลาวรอบ 2 ทุ่มครึ่ง ก็คลิปนี้เป็นของสำนักของอาจารย์ปู่ขุขันธ์เนาะค่ะ ก็ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางตัวเลข ก็มาเบิ่งของเก่าก่อนเนาะค่ะ ของเดิมเนาะ นี่ค่ะ ลาวออก 07 64 46 64 เนาะค่ะ ออกอยู่สองตัวนี่ละ เลขออกแค่สองตัว มี 64 กับ 46 เท่านั้นเนาะค่ะ แต่ปู่จับให้อยู่ 46 เนาะค่ะ รับสายด่วนที่ไลฟ์สดให้รับสายด่วนนะคะ รอบ 5 โมงครึ่ง ของวันที่ลาวออกเนาะ ก็ไลฟ์อยู่ประมาณ 5 โมงครึ่งของวันลาวออก ก็จับให้ที่ 46 เนาะค่ะ ก็เข้า 46 บน ไปกลับด้วยเนาะค่ะ ไปกลับบนล่าง ได้สองเด้งเนาะค่ะ ได้ทั้ง 46 ได้ทั้ง 64 เนาะค่ะ แล้วก็วิ่งรูด 4 ก็ถือว่าผ่านเนาะค่ะ ผู้ใดได้แน่เนาะ FC มีใครได้บ้างเนาะค่ะ อันนี้ก็คือที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็งวดนี้เป็นงวดที่ 27 ก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุด มีหลุดมีเข้า ยุ่งสิล่ะค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้เนาะ ถ้าไม่ถูกใจหรือไม่ชอบก็แอดขอแนะนำให้ผ่านเด้อค่ะ ขอรบกวนเนาะค่ะ คอมเมนต์ให้สุภาพด้วยเนาะค่ะ ไม่ชอบแอดก็ขอแนะนำให้ผ่านเนาะค่ะ คอมเมนต์ให้แบบสุภาพเด้อจ้ะ ก็ไม่ย้อนหลังเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าคือย้อนดูแต่ย้อนยาวแทนเนาะค่ะ ก็คือแอดแสดงออกทางมือเนาะค่ะ คือแต่ละคลิปก็ต้องให้ได้เวลาที่เหมาะสมนะคะ อันนี้คือเอามาให้ FC รับเบิ่งรับชมก่อนนะคะ เผื่อว่าถูกใจเนาะ แนวทางลาวเพื่อนบ้าน ปู่จับให้มาแล้วเนาะ ปู่ก็เมตตาเนาะ ถามว่าแนวทางลาวพรุ่งนี้ให้ FC แน่ ปู่ก็เมตตาให้มาเลยเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งก่อนนะคะ FC เอาไปดูก่อน แต่ว่ารับสายด่วนนะคะ รับสายด่วนก็ 5 โมงครึ่งเนาะ รอบ 5 โมงครึ่ง แต่ส่วนใหญ่เลขปู่ขุขันธ์เข้ามากกว่าหลุดนะคะ ที่ผ่านๆ มาก็จะเข้ามากกว่าหลุด ของวันที่ต่อไปก็เป็นงวดวัน 28 ละค่ะ รอบ 28 อันนี้คร่าวๆ เนาะค่ะ ตั้งแต่มาเฮ็ดคลิปเนาะ ตั้งแต่มาเฮ็ดทำคลิปเนี่ย ช่วงหลัง เลขงามๆ มื้อนี้แม่ค่ะ เลขงามเนาะ ป๊าด ปู่ให้มาแล้วเนาะค่ะ ว่าเอาไปให้ FC เพิ่นเบิ่งก่อนแน่ มีโชคมีลาภเนาะ ก็ทุกสำนักทุกอาจารย์ทุกแนวทางเนาะค่ะ ก็อยากให้ FC มีโชคมีลาภนั่นแหละ ปู่ก็อยากให้เข้าทุกงวดนั่นแหละค่ะ คันเลขดังหลายบางครั้งก็ระมัดระวังเด้อ FC โปรดใช้วิจารณญาณรับชมรับฟังใช้สติปัญญาตัวเองด้วยนะคะ บางทีเลขดังมากเนี่ย เพิ่นก็สิไปทางอื่นเนาะ เพิ่นก็ล็อกไปทางอื่น อันนี้แอดก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะ จักจั่งใดคนสวยคนงาม จักเพิ่นหมุนไปทางไหนเนาะ ลูกกลมๆ ก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าจะออกตัวไหนแบบไหนยังไง ก็เป็นการให้แนวทาง แนวทางเท่านั้นนะคะ ไปกลับบนล่างนะคะ ไปกลับบนล่าง กลับตัวด้วยเนาะค่ะ ไปกลับบนล่างกลับตัวด้วย ลาวพัฒนาของปู่ขุขันธ์เนาะค่ะ รอบ 2 ทุ่มครึ่ง วันที่ 9 มิถุนายน 2568 ก็คือวันพรุ่งนี้ วันจันทร์เนาะค่ะ ก็วิ่งรูด 5 เม็ดเดียวเนาะค่ะ ไปบนล่างเนาะค่ะ ไปบนไปล่าง แล้วก็อย่าลืมกลับตัวด้วยเนาะค่ะเนาะ ก็มี 50 51 54 56 57 58 59 เนาะค่ะ เน้นที่ 57 กับ 58 นะคะ ไปกลับบนล่างกลับตัวด้วยนะคะ ขอให้โชคดี อันนี้ของปู่ส่งมาให้เนาะ นี่ลาย อันนี้ของปู่จ้ะ อันนี้ของเดิม ของเก่าเบิ่งใส่กันเนาะค่ะ รอรับสายด่วนก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูอีกรอบหนึ่งเนาะ คันบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงหรือจั่งใดเนาะค่ะ ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็คือใช้ใบนี้ แต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงก็รอดูรับสายด่วนอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ของเดิมรับสายด่วนเนาะค่ะ เข้าที่รับสายด่วน งวดที่แล้วก็เข้าตัวที่ปู่เน้นให้เนาะค่ะ ปู่เน้นให้ 46 เนาะ เน้นมี 1 2 3 4 5 เน้นให้ห้าหางเนาะ เข้า 46 อันนี้เน้นให้มีสองชุดคือ 57 กับ 58 เนาะค่ะ สายวิ่งสายรูดนะคะ รูดเอาเนาะค่ะ 5 เม็ดเดียวบนล่าง ก็ตามนี้เนาะค่ะ FC แคปไปเบิ่งเนาะค่ะ แคปเลยเนาะค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ถ้าถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เลยเด้อ ก็เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยช่องน้อยๆ นำแน่เนาะค่ะเนาะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะค่ะ ไผกดให้ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเนาะค่ะ ไปเพื่อนบ้านก็ให้แตกสามตัวสี่ตัวเลย ทั้งสองตัวเนาะ ไปรัฐบาลไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ซื้อลอตเตอรี่ไทยเนาะค่ะ ก็ให้เข้ารางวัลที่ 1 เฮงๆ ปังๆ รวยๆ หมานๆ เนาะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ